ตามมาทางนี้เลยครับ เดี๋ยวพาชมบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆเลย
แทนไปดูนู่นเลยลูกพาไปดูทุ่งนาด้วยนะ
ฮะ
ข้างบ้านทุ่งนา
วันนี้เทรนงานให้ ซี อี โอ ตัวน้อยๆนะครับ
เดี๋ยวเจ๊จะไปเปิดไฟแล้วออกไปหาตรงนู้น
ยังไม่เข้าบ้านเหรอ
มาเลยครับตามมาเลยครับ กระผมถุยเท่าจาก เอ ไอ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังของบ้านนะครับ หมู่บ้านเคซีการ์เด้นโฮมนิมิตใหม่ สี่สิบ นะครับ ด้านหลังวิวดีมากๆเลย ติดทุ่งนา แดดล่มลมตก บอกเลย บรรยากาศดีมาก หลังนี้หันหน้าทางทิศตะวันออก และยังมีมุมศาลานั่งเล่น บริเวณให้ท่าน
วิวพระอาทิตย์ตก
ได้ ปลูกต้นไม้จัดสวนได้เลย เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านหลังกันเลยนะ ฟังก์ชันหลังนี้ เจ็ดสิบสามจุดสาม ตารางวา มีทั้งหมด ห้า ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และด้านหน้ายังสามารถจอดรถได้ถึง สาม คันกันเลย บริเวณ Area Living ห้องโถงรับแขก หลังนี้เขาตกแต่งใหม่ พร้อมเฟอร์ รีโนเวทใหม่ บริเวณโซนของห้องน้ำกันเลย ห้องน้ำเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ ปูพื้นใหม่ทั้งหมดเลย หลังนี้ตกแต่งเป็นโทนสีครีม สไตล์โมเดิร์นมินิมอลนะ สวยๆเลย ปูกระเบื้องทั้งหลังนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนด้านล่างกันนะ หลังนี้มีทั้งหมด ห้า ห้องนอน มีห้องนอนด้านล่างให้หนึ่งห้อง พร้อมห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วย ห้องน้ำมีขนาดกว้างนะครับ มันเนี้ยนางแบบทั้งสอง พาชมบ้านนะครับ พร้อมเทน น้องใหม่ น้องตัวกลม ซี อี โอ ย่าน พระรามสามนะครับ วันนี้เข้ามาเป็นช่างภาพให้เรา ตกแต่งพร้อมเฟอร์ทั้งหมดเลย ตามที่เห็นสวยๆเลยนะครับ ท่านไหนสนใจกริ้งเข้ามา นัดชมบ้านกับทางคุณโอ่งได้เลยนะครับ โซนโต๊ะทานข้าว มีทั้งหมดหกที่นั่งแล้วก็ยังมีโซนมุมบาร์ให้ด้วย ตกแต่งสวยจริงๆเลย ผมบอกได้เลยครับ ของจริงบ้านสวยมากๆเลย ส่วนห้องครัว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันเลยนะครับ ตามกระผมทุยเท่าขึ้นมาเลยนะ ทั้งภายในและภายนอกของตัวบ้านหลังนี้ตกแต่งเป็นโทนสีครีม น้ำตาลอ่อนๆนะครับ ชั้นสองประกอบด้วย สี่ ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะครับ ขึ้นมาชั้นสองแล้วนะ ห้องนอนที่หนึ่งนะครับ อยู่ด้านนี้เลย หน้าต่างเขาเป็นรูปตัวยูนะ พื้นตกแต่งด้วยกระเบื้องลายไม้นะครับ ถัดมามาดูโซน ห้องที่ ห้องนอนที่สองกันนะ ห้องนอนที่สองห้องนอน master นะครับ มีขนาดกว้าง และยังมีระเบียงกึ่ง terrace ด้านหน้าให้กว้างๆเลย อย่าลืมนะครับ ท่านไหนสนใจกลิ้งเข้ามานัดชมบ้านกับทางคุณโอ่งได้เลยนะครับ หลังนี้มีความรู้สึกเย็นตั้งแต่เข้ามาเลยนะครับ มาดูในโซนของห้องน้ำกันต่อเลยนะ ห้องน้ำใช้ส่วนรวมนะครับ ห้องน้ำมีขนาดกว้าง ตกแต่งปูกระเบื้องใหม่ทั้งหมด โทนสีครีมนะครับ อยู่ด้านหลัง พร้อมสัมผัสวิว ธรรมชาติความเป็นท้องทุ่งนาธรรมชาติสีเขียว บอกได้เลย ได้ feel สุดๆเลยนะครับ private แห่งการพักผ่อนต้องหลังนี้เลย
โอ้ย โดนหักตั้งแต่เปิดหน้าต่างแล้ว
เชิญสัมผัสความเป็นธรรมชาติ พร้อมพระอาทิตย์กำลังจะตกสวยๆเลย หลังนี้บ้านหันหน้าทางทิศตะวันออกนะครับ ใครชอบ feel ประมาณนี้ รีบทักคุณโอ่งเขามาเลยนะครับ พร้อมเปิดบ้านให้ชมทุกวันเลยนะ ถัดมาสุดท้ายแล้วนะ ห้องนอนที่สี่นะครับ อยู่ด้านหลังเหมือนกันเลยสำหรับวันนี้กระผมฝากบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะ บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ เคซีการ์เด้นโฮม ห้า